สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับศรีตา ชาแนลนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีวัวเช็คเกอร์หรือวัวจับสัดมาแบ่งขายให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ เผื่อบางท่านนะครับที่ต้องการนำวัวจับสัดตัวนี้นะครับ ไปจับสัตว์ในฝูงนะครับ เพื่อทำการผสมเทียมในระดับต่อไปนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นวัวเช็คเกอร์ที่ผ่านการทำการรักษาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมที่จะใช้งานนะครับ เดี๋ยวรับรอมีตัวนี้เดินผ่านนะครับต้องขออภัยครับ ครับเราว่ากันต่อครับคือตัวนี้นะครับ ผมได้ทำไว้ในช่วงเดือนมีนานะครับประมาณมีนานะครับ ผมได้ทำไว้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้แผลหายสนิทดีหมดแล้วครับ พร้อมใช้งานนะครับ ผมก็จะมาแนะนำกับชาว breeder ที่อยากจะผสมเทียมให้ได้ชมกันนะครับ ว่าเราควรมีนะครับ เราควรมีไว้ติดนะครับ เพื่อจับสัตว์จับระยะการผสมเทียมให้ถูกต้องนะครับอันนี้ครับถ้าวัวมันจะเบนแล้วนะครับ ดูนะครับดูนะครับ มันจะเบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เดี๋ยวราคาผมจะเปิดไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราว่ากับประโยชน์และข้อเสียลำดับต่อไปนะครับ ก็ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือจับสัตว์ตรงตัวนะครับตัวเช็คเกอร์นะครับ จับสัตว์แม่วัว จับสัตว์ที่ลงมาเป็นสัตว์นะครับ เพื่อเราดำเนินการผสมเทียมในระดับต่อไปนะครับ ก็มันจะมีข้อดีคือเรารู้เวลานิ่งนะครับ รู้เวลานิ่ง เวลาเลิก แล้วก็รู้นะครับว่าวัวตัวไหนเป็นสัตว์เงียบเป็นสัตว์อะไรมันจะรู้นะครับ ส่วนถ้าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผมว่าอัตราการผสมติดมันค่อนข้างสูงกว่าวัวที่เป็นฝูงที่ใช้แม่วัวขืนกันเองนะครับ ผมว่าอันนั้นจะสู้วัวผู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ เป็นเช็คเกอร์สำหรับการจับสัตว์โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแผลใกล้ๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวลึงเขานะครับนะครับ จะอยู่ข้างๆนะครับตัวนี้นะครับรับประกันนะครับห้าวห้าวแน่นอนนะครับเพราะบางตัวนะครับ มันจะมีวัวที่ไม่ห้าวก็มีนะครับทำแล้วมันไม่ห้าวก็มีนะครับ แต่ตัวนี้ครับรับประกันห้าวนะครับ เริ่มจับสัตว์แล้วครับผมเริ่มใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะมีอยู่3ตัวนะครับ ตัวนี้ผมจะแบ่งให้จะมีตัวนี้อีกตัวนึงแล้วก็ตัวใหญ่อีกตัวนึงครับ นี่นะครับทางที่ดีก็ผมว่าควรมีติดไว้ทุกบ้านนะครับเพื่อ เพิ่มอัตราการผสมติดในคอกวัวตัวเองนะครับ นี่นะครับ อย่างกับข้อเสียก็ ถ้าเป็นสำหรับส่วนตัวผมก็น่าจะเป็น ผมว่าหนึ่งก็ต้อง พูดถึงเรื่องนิสัยของวัวนะครับวัวไทยวัวลานเนี่ยมันจะเป็นวัวที่ค่อนข้างที่จะดื้อครับเลี้ยงยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีวัวเป็นสัตว์ติดแล้วก็จะสบายนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นพ่อวัวที่ทับนะครับมันก็จะ ง่ายต่อการผสมนะครับแต่อันนี้เราแนะนำสำหรับผู้ที่อยากจะผสมเทียมนะครับผสมเทียมพัฒนาพันธุกรรมให้ดีขึ้นนะครับเพื่อเรามีน้ำเชื้อดีๆหรือว่า นำน้ำเชื้อจากประเทศนอกมานะครับสามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ หรือครับเรามี ผลงานวัวตัวนั้นที่ดีแล้วก็ นำเชื้อมาแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับจับสัดนะครับเพื่อเพิ่มอัตราความผสมติดให้สูงขึ้นนะครับเราจะผสมติดได้ง่ายนะครับ ส่วนตัวผมก็ จะใช้ตัวนี้3ตัวนะครับผมใช้3ตัวเลยครับ1ตัวแรกมันจะมีตัวใหญ่สุดนะครับ ตัวนั้นจะค่อนข้างที่โอเคแล้วตัวนี้จะมา เริ่มหัดนะครับตัวนี้จะเริ่มหัดแต่ตัวนั้นก็จะเริ่มเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ จะเริ่มฟิตแม่วัวสาวเริ่มคุมวัวแล้วครับ มันต้องให้อยู่ในช่วงอายุดีๆเนี่ยนะครับเพราะว่ามัน จะเริ่มคุมแม่วัวก็จะ แม่วัวก็จะยอมไม่ขืนนะครับบางตัวนะครับมันกลัวแม่วัวตัวใหญ่ๆก็ มันจะไม่คืนวัวนะครับแต่ตัวนี้นะครับรับประกันนะครับรับประกันแน่นอนนะครับว่าจับสัดโอเคนะครับใช้ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็แบ่งให้พี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกรนะครับ ในราคา 30,000 นะครับ ผมรักษาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับพร้อมใช้งานได้เลยครับแผลสนิทเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ส่วนสะพายพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นี้นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อ แบ่งนะครับแบ่ง กันไปนะครับบางท่านอาจจะหาซื้อยังไม่ได้นะครับหรือว่ากำลังหาก็ ผมแบ่งให้นะครับยินดีแบ่งให้ได้1ตัวนะครับส่วนตัวนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวแบ่งตัวนี้ก่อนนะครับในราคา 30,000 ครับถ้าชื่นชอบนะครับก็ทักมาทางลิงก์หรือว่า ID Line หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับโทรมาเลยนะครับ จะเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเองนะครับคุยกันได้ต่อราคากันได้นะครับ แต่ถ้าอยากพี่น้องอยากจะได้แบบไม่ทำนะครับผมก็ ยินดีที่จะ ติดต่อนะครับ ถ้ามีผมก็จะหาแถวนี้จะหาให้นะครับ แต่ผมก็แนะนำนะครับถ้าพี่น้อง ความสะดวกสบายนะครับ ผมรักษาแผลตัวนี้มา เป็นระยะ สักพักหนึ่งนะครับ ต้องตัดไหมเองล้างทุกวันนะครับ ล้างเช้าล้างเย็นนะครับ ล้างแผลนะครับ บางตัวมัน เขาว่ามันมีตัวที่ติดเชื้อด้วยนะครับ มันก็เกิดอันตรายให้กับพี่น้องที่ เริ่มเลี้ยงวัวใหม่ๆได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งถ้ามีใครชอบก็ครับทิ้งไว้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์แล้วก็เบอร์ไว้ ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็ทักมาคุยมาได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอยากสนใจวัวรุ่นหย่านมนะครับ ก็มีแบ่งนะครับ มีแบ่งตอนนี้นะครับ มีแบ่งอยู่1ตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงถ่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังช่วงติดธุระนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ มีรุ่นหย่านมเปิดแบ่งอยู่1ตัวนะครับ เป็นวัวลูกผสมนะครับ ก็ รอติดตามกันไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ